มีอาจารย์นิติศาสตร์รุ่นใหม่ๆหลายคนพยายามจะออกมานะพูดถึงคำวินิจฉัยเนี่ยนะอย่างเช่นบอกว่า กำลังจะสร้างบรรทัดฐานใหม่ ว่ามาตรา112แตะไม่ได้แต่อาจารย์พวกนี้ ไม่พูดถึงความเป็นจริงว่าในช่วง 3-4 ปี 5-6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยไอ้กระบวนการเหล่านี้มันผลิตผลผลิตอะไรมาบ้าง หนึ่งในผลผลิตของขบวนการ ด้อยค่าเซาะกร่อนบ่อนทำลายสถาบันเนี่ยนะครับ ก็คือบรรดากลุ่มเคลื่อนไหวต่างๆทะลุนู่นทะลุนี่มีชื่อเนี่ยชื่อมันบ่งบอกอยู่แล้วอย่างมุดกลุ่มทะลุวังแบบนี้ นะ
ค่ะ
แล้วเป็นเด็กๆเป็นเยาวชนมาเคลื่อนไหวในประเด็นที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์คือเด็กบางคนเนี่ยอายุแบบ คือ ประสบการณ์อะไรก็ไม่มีไปฟังข้อมูลที่ถูกปลุกปั่นมาแล้วถึงขนาดรวมตัวกันตั้งเป็นกลุ่มทะลุวังอ่ะ ชื่อมันบ่งบอกเจตนาเลยอะว่าเป็นกลุ่มทะลุวังคือมันจะต้องมีปัญหากับสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อวานคุณนันทิยาคุณผู้ชมวันที่คุณเรืองไกรเนี่ยไปยื่นเรื่องที่กกต.ให้ยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยนะก็มีนักกิจกรรมจากกลุ่มทะลุวังก็หน้าเดิมๆนั่นแหละนะมีแบมมีตะวันนะทันตะวันตัวตุลานนท์แล้วก็อรวรรณผู้พงศ์ไป ทำกิจกรรมเชิงสัญลักษณ์ทำนองว่า ศาลไคฟงมาประหารชีวิตหนูเถอะนะเพราะหนูเนี่ยเป็นคนบ่อนทำลายบ้านเมือง โดยสติ๊กเกอร์และกระดาษแผ่นนี้อันนี้เขาก็สืบเนื่องมาจากกิจกรรมที่เขาไปขึ้นเวทีพรรคก้าวไกลวันนั้นใช่ไหมแล้วศาลเนี่ยก็ได้อ้างอิงถึงด้วยส่วนหนึ่งคือไม่ใช่เรื่องนี้เรื่องเดียวแต่เรื่องนี้เป็นหนึ่งในหลายๆเรื่องที่ศาลยกมาให้เห็นนะแล้วก็มีการระบุรายละเอียดว่าใครเป็นใครอะไรยังไงเขาก็เลยมาประชด
อืม ค่ะ
คือมาประชดแต่ว่า ศาลไคฟงนะประหารชีวิตฉันเถอะอะไรประมาณอย่างนั้นนะประหารฉันเถอะประหารฉันเถอะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศเล็กๆน้อยๆที่
ประหารฉันเถอะเออ ค่ะ
สำนักงานกกต.ในระหว่างที่คุณเรืองไกรเนี่ยกำลังให้สัมภาษณ์สื่ออยู่ครับ
วันนี้ เราทั้งสอง ได้มา ตามหา ศาลไคฟง เพราะเมื่อวานเราทั้งสอง ได้ยินท่านเปาบุญจิ้น เอ่ยถึงนามเราสองคน นางสาวอรวรรณผู้พงษ์และนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์ หลังจากเมื่อวานเราได้ทราบพวกเราทั้งสองนั้น รู้สึกถึง ความ เรารู้สึกถึง บาปกรรมที่เราได้ทำไว้ ในประเทศชาติ เราได้สร้างความผิดมหันต์ต่อประเทศชาติด้วยการล้มล้างการปกครองของประเทศชาติ พวกเราสำนึกบาป มากๆในวันนี้ พวกเราทั้งสองจึงอยากให้ท่านเปาบุญจิ้นประหารเราทั้งสองด้วยเถิด ประหารเราด้วยเถิด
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 ประหารเราด้วยเถิดเราสำนึกบาปแล้
ถ้าเราสองคนทำผิดไปก็ขอให้ท่านประหารด้วยเราสองคนหญิงสาวทั้งสองคนได้ทำการล้มล้างการปกครองด้วยโพลและสติกเกอร์นี้พวกเราได้ทำผิดอย่างมหันต์เพราะฉะนั้นหากท่านบอกว่าพวกเราล้มล้างการปกครองได้โปรดประหารเราด้วยเถิด
ว ประหารเราด้วยเถิด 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 ได้โปรดประหารเราด้วยเถิด
ตอนนี้มีเพื่อนของเรา
นะครับคือเข้าใจว่าหลายคนอาจจะแบบแหมขัดหูขัดตานะเอามาออกทำไมแต่ว่านี่เอามาเพื่อเห็นว่านี่คือผลผลิตของกระบวนการเหล่านี้นะ คือเมื่อก่อนเนี่ยการเมืองฟาดฟันกันยังไงนะคุณณัฐยางคุณผู้ชมก็ไม่มีเรื่องพวกนี้เกิดขึ้น แต่นับตั้งแต่มีกระบวนการมีพรรคการเมืองแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยสิ่งเหล่านี้ ก็กลายมาเป็นผลิตผล ที่งอกเงย แล้วก็มีพื้นที่ในสังคมอะไรต่างๆคืออยากโดนประหารชีวิตนะ วันหลังเวลาโดนจับไม่ต้องขอประกันตัวสินะไม่ต้องขอประกันตัวพวกคุณยังไปเรียกร้องอยู่แล้วทำไมศาลไม่ให้ประกันละเมิดสิทธิมนุษยชนละเมิดรัฐธรรมนูญนู่นนี่นั่นประท้วง
อืม
นะ คือเวลาโดนจับไม่ต้องขอประกันตัวเลยไม่ต้องให้ไอ้ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนอะไรไปไม่ต้องให้นักวิชาการไปช่วยสู้ให้อยู่ในคุกจนตายนั่นแหละนะ
อืม ค่ะ ค่ะอืม ค่ะ เก่งไงอย่างเงี้ยคือเก่ง เก่งในการจะมาแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะ ให้เป็นกระแสเนี่ยนะ เออ
คือคนที่จะต้องประหารชีวิตเด็กสองคนนี้นะไม่ใช่ศาลไคฟงหรอกนะ
ค่ะ
คุณต้องไปขอพรรคก้าวไกลว่าช่วยจัดการหนูทีเถอะเพราะหนูเนี่ยทำให้พรรคก้าวไกลเดือดร้อน นะให้แฟนคลับพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาลงโทษกันเองศาลไม่เกี่ยว
อืม
นะพวกคุณดิ้นรนกันไปหาเรื่องกันเองก็ให้พวกพรรคก้าวไกลเขาจัดการเหมือนกับที่เขาบอกให้ถอดแฮชแท็กอ่ะ
อืม
ที่เขาเอาทัวร์ไปลงตอนนู้นน่ะตอนเลือกตั้งอ่ะนะ
ค่ะ เออ